สวัสดีครับ จากร้านช่างมีกุญแจนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเครื่อง ตัด มิลลิ่งกุญแจ เป็นยี่ห้อใหม่นะครับ Depai คิว เก้าเก้า เอ ตัวนี้พัฒนามาดีมากนะครับ ราคาไม่แรงด้วยครับ ราคาแค่หมื่นกว่าบาทเองครับ โคตรถูก วัสดุดูครับ อลูมิเนียม เหล็กอย่างดี มาดูด้านบนก่อน ด้านบนจะเป็นอย่างนี้ ตัวนี้คือตัวปรับ ใบมีดกินลึกหรือกินตื้น อ่า ข้างบนนี้นะครับ มาดูด้านข้างก่อน นี่ครับ สวยงามด้านข้างเขาก็จะมีวิธีบอกให้เรานะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ปรับความเร็วแรงมอเตอร์ ตัวนี้ก็เป็นไฟ แอล อี ดี ตัวนี้สวิตช์เปิดปิด ฟังเสียงครับ นี่ครับ เปิดไฟก่อนนะครับ ปึ๊บ แล้วก็นี่เปิดเครื่องฟังเสียงครับ ผมปรับรอบเครื่องให้ดูนะครับ วันนี้อยู่ที่ เจ็ดพัน รอบ สังเกตเสียงนะครับ ก็จะมีเสียงดังค่อยหน่อย ความแรงของมอเตอร์ก็จะ ไม่แรงเท่าไหร่ เราอยากให้มอเตอร์แรงก็ปรับไปที่ แปดพัน รอบ เก้าพัน รอบ หนึ่งหมื่น รอบ แต่ก็ตั้งค่ามาให้ก็อยู่ที่ แปดพัน หรือ แปดพันห้าร้อย รอบก็พอแล้วครับ ความแรง ซึ่งเครื่องบางตัวราคา สองสาม หมื่นยังไม่มีนะครับ ตัวนี้ อุปกรณ์ก็มีมาให้ครบ นี่ครับ มีหกเหลี่ยม มีแปรง มีฐานมอเตอร์ แล้วก็มีสายพาน แต่พวกนี้มันไม่ค่อยเสียหรอกครับ เขาก็ให้มาอย่างนั้นแหละครับ ดอกกัดก็มีมาครบ อุปกรณ์ครบชุดครับ ไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มแล้วครับ นี่ครับ ตัวกั้น ตัววางดอกก็มีมาให้ครบนะครับ มาลองเทสกันดู อ่า มาแนะนำทีละอันกันเลย อ่า เริ่มจาก มือกดตัวนี้ก็เป็นด้านนี้นะครับ กดขึ้น อ่า ขึ้นลงขึ้นลงตัวนี้ก็จะเป็นหน้าสัมผัสเวลาเราอยากจะกัดดอกกุญแจใช้มือกดปุ๊บ อ่า เลื่อน ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ อยากให้กินลึกไปอีกก็กดลงมาอีก แต่ถ้าอยากจะให้กินเสมอเลยก็มาล็อกตรงนี้ครับ ตัวนี้ก็จะล็อกได้ไหมครับ พอเรากดลงมาปุ๊บแล้วก็ล็อก เขาก็จะตายตัวเห็นไหมครับ เราอยากจะให้ ตายตัวกินแบบตายตัว สมมติว่าเราอยากตัดแบบตรงก็นี่ครับ ล็อกไว้เลยครับ เอาตัวล็อกอีกตัวนึงก็เป็นตัวนี้นะครับ การเลื่อนซ้ายขวาก็คือล็อก ถ้าหมุนเราเราหมุนแน่น มันก็จะเลื่อนได้ไปหน้าถอยหลังนะครับ ซ้ายขวาไม่ได้ ถ้าเราคลายออกมามันก็จะเป็นอิสระ อันนี้แล้วแต่ถนัดเลยนะครับ ว่าเราจะตัดแบบไหน ต้องลองไปใช้ดูกันเอาเองนะครับ บางคนถนัด โยก บางคนถนัดแบบ อ่า ตัดแบบตั้งค่าให้ตรงอย่างนี้แล้วก็ตัด อ่า ไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่า ซึ่งเครื่องตัวเก่าตัวแรกๆอ่ะเขาจะไม่มีตัวโยกนี้เมื่อก่อน จะเป็นเครื่อง ตัวคันโยก แบบฟรีอิสระยังไม่มี ก็จะใช้แบบนี้นะครับ มันจะล็อกตายแล้วก็ตั้งค่าเอา ตั้งค่าหมุนหมุนหมุนเอาแล้วก็ตัด เป็นเครื่องเมื่อก่อนนะ แต่นี้ทันสมัยแล้ว ทันสมัยก็มีครบครัน ฟังก์ชันครบ โยกขึ้นลงซ้ายขวา ตัวล็อก อ่า ล็อกใบมีด ล็อกใบมีด โอเค แล้วด้านนี้มาดูด้านนี้ครับ ด้านนี้ก็จะมี อ่า เวลาเรา ตัดดอก เขาเรียกว่ากันสะบัด มันจะช่วยเราพยุงเวลา จับ ซ้ายขวาอะไรพวกนี้ครับ เวลาดอกเขากินจะมีการสะบัดบ้าง ก็จะมีสวิตช์เปิดปิดไฟนะครับตรงนี้ มองเห็นไหมครับ บางทีผมก็ไม่ได้ดูกล้อง มันก็อาจจะไม่ชัดหน่อย นะครับ ลื่นมากครับ ลื่นไหลเลยครับ บอกว่าน่าใช้มากๆ ตัวละหมื่นกว่าบาท โคตรถูกโคตรคุ้ม อ่า เดี๋ยวก็มีลิ้นชักตรงนี้อีก เนี่ยยังไม่ได้แนะนำ ถ้าแท่นเขาจะเป็นสองระบบนะครับ อ่า พี่ๆ สมมติว่าเป็นดอก Honda ดอก Honda ผมแนะนำให้ใช้ด้านนี้มันจะจับ ง่ายกว่านะครับ นี่ครับ จับดอก Honda ครับ ถ้าเป็นดอก Ford ก็ ถ้าดอกลูกค้าไม่เฮี้ยนหรือว่าไม่สึก ยังจับแน่นอยู่ก็ใช้ได้นะครับ แต่ถ้าดอกลูกค้า มันสึกหรือมันเฮี้ยนแล้วก็ ให้พี่ๆสลับ มาด้านนี้นะครับ เนี่ยเขาจะเปลี่ยนด้านได้ มองเห็นไหมครับ เปลี่ยนเข้าไปครับ แล้วก็ตั้งให้อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ล็อกได้เลยครับ แท่นเขาเลื่อนได้นะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ หรือเลื่อนไปด้านนี้ก็ได้ บางทีเราอยากจะให้คันโยกของเรา ชิดไปทางฝั่ง อ่า ฝั่ง ฝั่งขวา เราก็เลื่อน เลื่อนแท่นมาด้านนี้ แต่ถ้าจะ ให้มาด้านซ้ายก็เลื่อนแท่นมาด้านนี้ แต่ถ้าอยู่ตรงกลางก็คือจะกินซ้ายขวาเท่าๆกัน ก็ล็อกไว้เลยครับ ด้านนี้ก็จะเป็นตัวจับแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจับได้เยอะอะครับ ตัวนี้ อ่า จับดอกปลายชน จับดอกฟอร์ด อ่า ดอกเบนซ์ครับ ดอกเบนซ์ที่จับยากๆ เครื่องบางเครื่องไม่สามารถจับได้นะครับ แต่ตัวนี้ก็จับได้สบายเลยครับ นี่ครับ แน่นเปรี้ยครับ เดี๋ยวผมจะมาลองตัดไอ้ปลายชนนิสสันให้ดูนะครับ นี่เป็นเบ้านิสสัน ซื้อมาใหม่เอี่ยมเลย ไม่รู้จะได้ใช้เมื่อไหร่ มาตัดให้ดูครับ นี่ครับจับด้านบนนะครับหรือจะจับตรงไหนก็ได้นะครับ เราใช้วิจารณญาณของเราดูเลยว่าตรงไหนจับแน่นเราก็เอาตรงนั้นเลยนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องตายตัวว่าจับด้านนี้หรือด้านนู้นหรือว่าจับร่องนี้นะครับ มันเป็นเขาเรียกว่าความคิดสร้างสรรค์ของเราเราอยากจะ จับตรงไหนก็จับได้เลยนะครับวิธีตั้ง ปลายชนหรือว่าดอกกุญแจที่ใช้ปลายชน อ่าเราจะใช้เหล็ก ตัวนี้กั้นก็ได้นะครับหรือพวก ถ้าเป็นพวก ดอกสไลด์หรือว่าดอก Honda แต่จริงๆถ้าให้เป๊ะผมแนะนำให้ทำแบบนี้นะครับ ตั้งดอกก็คือกด เห็นไหมครับ กดดอกลงมานี่ครับ เลื่อนให้ตำแหน่งปลายดอก ของลูกค้า ชนกับ ไกด์ แล้วก็ตั้งระดับใบมีด เห็นไหมครับหน้าไกด์จะชนกับปลายดอกปลายชนของ ดอกนิสสันของเราแล้วก็ดอกใหม่ของเราก็ เอามือเลื่อนนะครับนี่มือเลื่อนให้ชนกับไกด์นะครับคือเป็นวิธีโบราณอันนี้ มันจะใช้ได้ดีมากแต่ว่าก็เอาดอกใหม่ให้ปลายไปชนกับดอกกัดของเราอีกครั้งหนึ่งครับนี่ครับ คือให้มันชนทั้งสองด้านชนกัน ด้านนี้ดอก ลูกค้าก็ชนกับไกด์ ด้านนี้ดอกกัดก็ให้หัวปลายชนไปชนกับไกด์ แล้วก็ล็อกให้แน่นครับ อย่าให้เลื่อนนะครับ แต่จริงๆกุญแจปลายชนอะไรพวกนี้ใช้เครื่องกัดได้ดีกว่าผมไม่ค่อยแนะนำให้กัดกับเครื่องนี้หรอกครับนี่ผมจะเทสให้ดู นี่ครับ พอเราจับได้แล้วเราก็ขันให้แน่นครับล็อกให้แน่น อืม อันนี้ดอกมันไม่ไม่ค่อยได้มาตรฐานนะครับมันก็เลยไม่ค่อยตรง อ่าทีนี้ผมจะลองกัดให้ดูนะครับ คลายก่อนครับ คลายตัวนี้ ให้มันฟรีเปิดเครื่องครับ กัด เรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบเวลากัดดอกกุญแจ ค่อยๆให้เขากินไปเรื่อยๆ ถ้าเรารีบบางทีกุญแจมันยาวหรือว่า จับไม่แน่นมันจะเกิดสะบัดได้นะครับ นิ่มๆเรื่อยๆ ใจเย็นๆนะครับเวลาทำกุญแจอย่าใจร้อน ครับ ถ้าใจร้อนบางทีมันทำให้งานเราเสียเลยนะครับ ไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบให้กินทีละนิดทีละนิด จริงๆกุญแจรถมอไอมอเตอร์ไซค์รถยนต์พวกนี้ถ้าเป็นดอกฟันปลาให้แนะนำกัดกับเครื่อง เครื่องตั้งโต๊ะที่กัดดอกฟันปลาดีกว่านะครับไม่แนะนำไม่ใช้เครื่องแบบนี้เพราะมันจะ เขาเรียกว่ามันทำยากอะมันทำยากกว่า แต่นี้ผมมา test ให้ดู test เครื่องให้ดูมันก็จะยาวหน่อยวิดีโอนี้อ่ะ อันนี้ได้แล้วมาด้านนี้ครับ อย่างที่บอกนะครับกัดดอกกุญแจไม่ต้องรีบ เรื่อยๆลูกค้าเขารอได้ครับเขาไม่รีบหรอกแต่ช่างรีบส่วนมาก ไม่รู้รีบไปไหนเหมือนกันรีบจะเอาตังค์ลูกค้าสงสัย <laughs> ครับ อันนี้ดอกที่ผมเอามาใช้มันเป็นงานจีนนะครับมันไม่ค่อยได้มาตรฐานมันก็จะเอียงๆหน่อย แต่ถ้าเป็นดอกที่บริษัทดีๆก็ก็จะจับ เป๊ะจับตรงหน่อย เรื่อยๆครับไม่ต้องรีบ ไปเรื่อยๆมันรถขายองค์ เครื่องนิ่มมากครับเสียง ใสเลยครับ ครับผมชอบมากเลย อ้าวเรียบร้อย ใช้แปรงปัดใช้ลมเป่าสักหน่อย นี่เป็นเครื่องลูกค้านะครับผมขายไปแล้วนะครับแต่ลูกค้าเขาขอให้ทำรีวิวให้หน่อยก็เลยมาทำให้วิธีกัดดอกยังไงยังไงเพราะ พี่แกยังไม่ค่อยชำนาญ ครับเห็นไหมครับ ลองมาไขดูไขได้ไหม โอเคครับเป๊ะเห็นไหมครับ นิสสันปลายชน นะเราก็แต่งๆความคมนิดหน่อยก็ใช้ได้แล้วครับ อ่า ที่ผมจับด้านบนนะครับจริงๆแล้ว กล้องมันอาจจะไม่ชัดมันจะมีตรงกลางอีกอันนึงครับยังจับได้อีกถ้าไม่แน่นพอก็จับตรงนี้ก็ได้ครับมันจะมีตัวล็อกอยู่ ซึ่งแท่นเขาทำมา มาตรฐานดีมากครับจับได้เยอะมาก โอเค อ่าทีนี้ก็เดี๋ยวผมจะลองฟอร์ดให้อีกตัวนึงนะครับกุญแจรถฟอร์ด มันจะตัดยากกว่า Honda Honda มันจะง่ายกว่าไอ้ตัวนี้มันจะตัดยากกว่าเพราะมันจะจับยากส่วนมากดอกลูกค้าก็จะ สึกแล้ว แล้วก็เฮี้ยนจับไม่แน่น นี่ครับฟอร์ดฟอร์ดฟอร์ดวิธีจับก็ ใส่เข้าไปครับ ตั้งปลายชนเหมือนเดิมครับนี่ครับกด เดี๋ยวผมขอหาดอกแป๊บหนึ่งผมยังไม่ได้เอาดอกฟอร์ดมา ฟอร์ดฟอร์ดฟอร์ด นี่ครับโอเค อ่าวิธีตั้งค่าก็เหมือนเดิม ถ้าเป็นพวกปลายชน กดครับ กดใบมีดได้ลงมา แล้วก็ให้ไกด์ ชนกับ ปลายดอกลูกค้า แล้วก็ ปลาย ดอกกัดให้ชนกับ ปลายของดอกใหม่ของเราครับ ใส่เข้าไปเลย ตัวนี้ให้เป็นอิสระนะครับ ข้างล่างเนี่ย เอาแล้วเลื่อนดอกให้ไป สังเกตเห็นไหมครับ ของลูกค้าชนกับไกด์ดอกใหม่ของเราชนกับ หัวใบมีด ให้ชนกับหัวใบมีดพอดีนะครับเห็นไหมครับใบมีดมันจะเป็นทรงกลวยลงมาเราพยายามให้มันชนกับ ที่มันเป็นฟันเลื่อยนะครับ แล้วก็ดันดอกเข้าไปให้ชนเลยครับ ทีนี้ก็ได้แล้วครับ ปล่อยครับ หรือจะใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าให้ชัวร์เป๊ะเลยผมแนะนำวิธีโบราณแบบนี้ชัวร์แน่นอนกว่าครับ โดยนี่ครับ กดลงมา ล็อก ดันปลายเอามือดันแท่นดันปลายให้ชนกันทั้งสองด้านแล้วก็ล็อก อ่ะเรียบร้อย โอเค ล็อกเรียบร้อยแล้วเปิดเครื่องกัดได้เลยนะครับ เรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องกดให้แรงลึกกินลึกเลย ค่อยๆกดให้กินทีละนิดทีละนิดแล้วก็ค่อยๆไปค่อยๆไปนะครับ มันจะถนอมใบตัดของเราด้วย มันจะไม่สะบัดด้วยครับ กัดเรื่อยๆไปทีละนิดครับ เห็นไหมครับ ถ้าเรา เขาเรียกว่ารีบหรือว่ากดลึกมันจะมี สะบัด สะบัดเพราะว่าใบมีดของเรามันจะกิน ทองเหลืองเข้าไป ลึก แล้วทีนี้ทำให้เครื่องสั่นสะบัดนิดนึง ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆครับ กุญแจ Ford Ranger นะครับตัวนี้ ผมเป่าลมแป๊บหนึ่ง กินไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ทีละนิดทีละนิด เราสังเกต ฟังเสียงดูนะครับว่า หรือดูว่าเขากินเรียบหมดหรือยังนี่ครับเห็นไหมครับ ถ้าอยากให้ความลึกลงไปอีกก็มาปรับ ข้างบนนะครับอย่างที่ผมบอก ปรับตัวเข็มนาฬิกาครับ มันก็จะกินลึกไปอีกเห็นไหมครับนี่ครับอ่ามันจะกินลงมานิดนึงปรับทีละนิดนะครับเวลาปรับอย่าปรับเยอะ เพราะเดี๋ยวมันจะไปกินแท่นของเรานะครับครับเห็นไหมครับมันจะกินลงมานิดเดียว ประมาณสัก ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลได้นิดเดียว ผมกลับปรับให้มันกินลึกกว่าเดิมนิดนึงครับ ในกรณีที่เราเห็นว่าดอกกุญแจเรายังต่ำ ฟัน ใบเลื่อยยังกินกุญแจไป ไม่ลึกเท่าที่ควรก็มาปรับข้างบนได้ นี่ครับ โอเค เรื่อยๆไม่ต้องรีบกัดทีละนิดทีละนิด เครื่องใหม่มันน่าใช้จริงๆเลย อ้าว โอเค ลองดูกันหน้านี้ นี่ก็ยังกินตื้นไปอีกนิดนะครับผม ไม่กล้าตั้งให้ลึกกลัวจะไปกินแท่นลูกค้าเขาของเขายังใหม่อีก เครื่อง <laughs> ขายไปเจ้าของยังไม่ได้ใช้เลยผมเอามาเทสแล้ว อีกฝั่งหนึ่งครับ ใส่เข้าไป เหมือนเดิมครับ กดคันโยกลงมา ให้หน้าสัมผัสไกด์กับดอกพอดี ก็เลื่อนแท่นไปข้างหน้าให้ปลายดอกของ ลูกค้าชนกับไกด์แล้วก็ ฝั่งดอกใหม่ของเราก็ให้ชนกับใบมีด พอชนกันแล้วก็ล็อกครับ ล็อกให้แน่น ปล่อยครับปล่อยคันโยก เปิดเครื่องตัดดอก อย่างที่บอกนะครับไม่ต้องรีบนะครับเรื่อยๆ เป็นช่างกุญแจต้องใจเย็นๆครับ ตัดไปทีละนิดทีละนิด ผมเป็นช่างใหม่ๆผมใช้เครื่อง ราคาถูกๆมันก็ไม่ถูกนะครับเดี๋ยวนี้หลัก สามสี่พันแต่ผมซื้อมาก็หมื่นกว่าบาท ยังไม่มีตัวปรับไม่มีตัว เขาเรียกว่า ฟังก์ชันไม่มีอะไรเลย แต่เนี้ย เขาให้ฟังก์ชันมาเยอะมากรุ่นใหม่ๆ ก็ใช้งานง่ายขึ้นไปปรับใช้เขาเรียกว่าตามความต้องการของเราได้เลย งานมิลลิ่งนี่ก็เหมือนงานช่างกลึงเลยนะครับเราไปปรับ วิธีการใช้ของเราให้เข้ากับงาน เขาจะมีลูกเล่นมาให้อยู่แล้วนะครับเครื่องเราเราก็ไปปรับใช้เอาเองได้เลยว่าเราจะใช้แบบไหนต้องการใช้แบบไหน อยากจะตัดแบบไหน มีความคิดสร้างสรรค์แบบไหนก็ใช้งานกันเอาเองเลยครับตามสะดวกเนี่ยผมแนะนำให้คร่าวๆว่าวิธีตัดดอกกุญแจตัดแบบนี้ โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวเป่าลมให้ดูก่อน ทำความสะอาดนิดนึงนะครับ อย่าให้กินลึกอีกนิดนึงเอาปรับทวนเข็มนาฬิกา ถ้าตื้นให้ยกดอกขึ้นมาก็ปรับ ไปตามเข็มนะครับ ตัวนี้ล็อกนะครับล็อกไม่ให้ตัวข้างล่างเนี่ยคือล็อกไม่ให้เลื่อนได้ หมุนปั๊มปรับตั้งได้คือตายตัวแต่ถ้าเราอยากจะปรับ ก็คลายตัวนี้ออกก่อนแล้วก็ผมจะให้กินลึกอีกนิดนึงก็หมุนไปสักนิดนึงแล้วก็มาลองกัดดู เห็นไหมครับใบมีดจะกินลงไปอีกนิดนึง นะ ก็กัดไปเรื่อยๆให้กิน ถ้าเรามองชิ้นงานเราว่าเออมันยังกินไม่ได้ยังความลึกยังไม่พอก็มาปรับเอานะครับ ดอกกัดผมแนะนำให้ใช้สองมิล สองจุดห้า นะครับ แต่ถ้าเป็น Honda จะสามมิลก็ได้นะครับ โอเคเรียบร้อย มาลองเทสกันดูว่าจะไขได้ไหม เสียบเข้าไปครับ นี่ครับเห็นไหมครับไม่ต้องใช้ครีมเลยครับเป๊ะเป๊ะ หมุนลื่นๆเลยครับนี่ครับ เป๊ะเลยครับ เสถียรมากครับ สุดยอด Depai คิว เก้าเก้าหนึ่ง ตัวนี้จริงๆอ่ะมันเป็นจีนร่วมกันกับไต้หวันนะครับแต่ว่า มาผลิตที่จีน แต่ก็ เครื่องผมตัวนู้นครับ ตั้งอยู่เห็นไหม เอารองเท้าออกก่อน ตัวนี้สู้ไม่ได้เลยครับตัวนี้ใหม่ๆก็เป็นสามหมื่นนะครับ วิธีการใช้ก็ไม่มีอะไรมากครับไปปรับใช้งานกันเอาเองนะครับอย่างอื่น แต่ยังมีอีกเยอะอ่าเดี๋ยวแถมแถมดอกเจาะ ดอกเจาะดอกเจาะนี่ครับ อ่า ดอกเจาะกุญแจ ที่เป็นกุญแจบ้านที่เป็นร่องเป็นรูเป็นรูครับ เวลาจับก็เนี่ยแถมให้เอาคลายแท่นออกมาจับด้านนู้นดีกว่านะครับมันจะ มีพื้นที่กว้างมากกว่าก็สลับแท่นเลยครับ แท่นตัวนี้ ให้มันอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับอยู่แต่อยู่ตรงกลางมันจะดีกว่าจะ มันจะไปข้างนี้นิดนึงข้างนี้นิดนึงก็ไม่ไม่ไม่เป็นไรนะครับไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะศูนย์ก็ตรงอยู่แล้ว แล้วก็ล็อกตัวนี้ให้แข็งปุ๊บ ดอกเจาะ เจาะหลุม เราต้องเปลี่ยนดอกนะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดู มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ดอกเจาะหลุม นี่ครับ เก้าสิบห้าองศาที่ใช้กันอยู่ก็จะมีเก้าสิบห้าหรือว่าหนึ่งศูนย์ห้าองศานะครับ แต่จริงๆแล้วก็ใช้ได้ทั้งสองนะครับ ครับดอกไกด์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ๋อเป็นนี้อันนี้เป็นดอกเจาะนะครับไม่ใช่ไกด์ ตัวนี้เป็นดอกเจาะ อ๋อดอกเจาะตัวนี้นะครับถูกแล้วครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นไกด์นะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนดอกตัวนี้นะครับเพื่อมาเจาะนะครับเราใช้ ดอกสไลด์ไม่ได้นะครับดอกสองมิลสามมิลที่เป็นฟันไม่ได้นะครับ ตัวนี้ไว้กัดกุญแจรถยนต์ ที่เป็นร่อง มิลลิ่งหรือร่องสไลด์แบบนี้นะครับแต่ถ้าจะเป็นกุญแจเจาะหลุมต้อง เจาะหลุมกุญแจบ้าน ต้องใช้ดอกเจาะแบบนี้นะครับต้องเปลี่ยนก่อนนะครับ แกะออกมาดูหมดแล้วของเขา วิธีจับก็ตัวนี้จะเป็น กุญแจบ้านส่วนใหญ่มันจะเป็นถ้าเป็นร่องเจาะมันจะเป็นบ่าชนนะครับก็ง่ายๆเลยครับ อ่า เป็นฮาฟาเล่สองร่อง ก็จับอย่างนี้ครับ ไม่มีอะไรมากชนไปเลยครับชนแท่นครับ ก็ล็อก ข้างนี้ก็ชนแท่นแล้วก็ล็อกเปลี่ยนดอกแล้วก็ ตั้งใบมีด ก็เจาะได้เลยครับ เจาะ เจาะแล้วก็สลับหน้า ชนเหมือนเดิม ก็เจาะ ตัวนี้ไม่ทำให้ดูนะครับเดี๋ยววิดีโอมันช้า มันไม่ยากครับดอกเจาะ ก็ใครสนใจสั่งซื้อหรือว่า สอบถามเพิ่มเติมมาได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษา สำหรับช่างมือใหม่ หรือว่าช่างที่กำลัง หาเครื่องไว้สำรองเปิดร้านก็ เอาไปใช้ได้เลยครับ ตัวนี้คุ้มค่าที่สุดแล้วผมว่าในราคาแค่หมื่นกว่าบาทนะครับ ตัดดอกฟอร์ดลื่นปื้ดเลยครับ วิดีโอก็จบแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ มีอะไรก็สอบถามกันมาได้ครับผม ขอบคุณครับ